โอเคนะครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกมเซิร์ฟทีเซิร์ฟไต้หวันนะฮะ แผนที่ใหม่มาแล้ว นะครับ ก็ มาพร้อมกับระบบตรวจจับเครื่องที่ถูกรูทนะฮะ เหมือนของไทย แต่เท่าที่ดูรู้สึกว่าจะแหลกน้อยกว่าของไทยเยอะเลย ไทยต้องแก้เยอะนะครับ บั๊กบาน รู้สึกแจ็คพอตจะยังอยู่นะ ครับ ยังได้ 20 แต้มอยู่เลย จริงไม่ค่อยอยากสุ่มแจ็คพอตกับเขาเท่าไหร่ มันไม่ค่อยให้อะไรดีนะฮะ โอเคก็มาดูระบบก่อนแล้วกันนะครับ จากที่ผมถามเพื่อนที่เขาเล่นเขาบอกว่าระบบ ท่องเที่ยวยังมีปัญหาอยู่ นะครับ คิดว่าเซิร์ฟญี่ปุ่นก็คงประมาณสิ้นเดือนหรือว่าต้นเดือนหน้านะครับ คงไม่รีบเขาเอาเข้ามาเร็ว เพราะว่า เซิร์ฟญี่ปุ่นจะเน้นการแก้บั๊กเป็นส่วนใหญ่นะ ดูเหมือนว่าจะเน้น ทีมที่แก้ก็คือทีมที่ ของเกาหลีนั่นแหละ แต่ว่า คือเขาทำ3เซิร์ฟเวอร์รวดไปเลยไง แต่ญี่ปุ่นเองก็เขาก็แก้บั๊กของเขาเองได้นะ ฝ่าย กิจกรรมต่างๆเขา ดีอยู่เหมือนกันนะฮะ โอเค เคลียร์ของก่อน ผมเกือบเก็บรอบไม่ทันอ่ะ ก่อนปิดเซิร์ฟ นะฮะ นี่ฮะ ก็กิจกรรมเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะฮะ เล่นสีตามี ลูกบาศก์แจ็คพอตนะ เดี๋ยวลองกดเล่นๆดู ก็ยังห่วยเหมือนเดิมนะ ของไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แจ็คพอตก็ยังคงความ เขาเรียกว่าจังไรได้ที่เหมือนเดิมนะฮะ รอบที่แล้วก็เป็นแบบนี้ รอบนี้ก็ยังไม่วายเป็นแบบนี้อีก นะ รางวัลชวนเพื่อน ฮะ นะครับ เดี๋ยวผมไปแลกของก่อนนะ ก็กลับมาเป็นอีเวนต์แจ็คพอตอีกแล้ว นะ แจ็คพอตต่อกัน2อีเวนต์แต่ก็ไม่เชิงอ่ะ เพราะว่ามันแค่2วันเองรอบที่แล้ว รอบนี้ก็ต้องให้ มันนานหน่อยนะ นะครับ ส่วนจี้ผมดูไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะรอบนี้ เนี่ย ระบบท่องเที่ยวยังเข้าเล่นไม่ได้นะ เดี๋ยวลองไปแผนที่ใหม่แต่คนที่เล่นเซิร์ฟไทยแล้วก็น่าจะ เข้าใจดีค้างสักนะ <laughs> น่าจะชินกับระบบนะฮะคนที่เล่นเซิร์ฟไทย อย่าเล่นไซคีดีกว่า คิโอพัตตา ก็ดีนะ ใส่คีย์เล่นไปก่อน ไม่ต้องใส่หมวก รู้สึกมันค้างแปลกๆพอมันเป็น ตัวนี้แล้ว มันก็ค่อนข้างจะมีปัญหาเยอะนะ อีกอันล่ะ เน้นแพงเร็วๆก็แล้วกัน อ่ะอันนี้ตัดแลนด์มาไอ้ตัดนางฟ้าไป กองบินเลย ไม่มีแปลนเว้ย ไม่มีก็ใช้อย่างนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ หมวกไม่ต้องใส่ มี ตัวนี้ไว้ แกงขุดนะ แล้วก็มีไว้ดัก นะครับ
先走一步喽。
ก็เล่นอย่างนี้ไปก่อน แผนที่ใหม่มานะฮะ พวกไซคีกับมิกไซคีแล้วก็มิกมิลาดนะเล่นนะ ถ้าเล่นไซคีก็ใส่
Hi.
ปืนฟองน้ำกันไปนะ
Start. Let's see who goes first.
สกูล
Yes, you go first. Throw the dice.
สกิลแก้ยังวะ ไม่แก้นะครับ
My turn.
ถือว่าแย่
Double.
แย่มากเลย
6. My turn. Double. 12. Fortune card.
My turn. You built a landmark.
ของเขาแรง
9. Fortune card.
สุ่ม2ใบนะฮะ
Select an area of your choice.
แค่นี้ก็ขวางเราไม่ได้แล้ว
Select the area to construct 3 buildings.
ทางสามหลัง ขวางไม่ได้ด้วย
Double. 10. 5.
เป็นแป้นแล้วก็ซื้อต่อสกู
My turn.
ถูกแก้ skill แล้วไม่ยอมแก้คืน
3. You built a landmark.
นะครับผมใส่ off ให้มันบ้านแพงขึ้นเร็วขึ้นนะ
5.
ใส่ปืนมาด้วยไง ไม่ออก ไม่ค่อยดี
My turn. Double. 10. My turn. Double. 10.
ดีถ้ามีออกเกาะล้าง
Fortune card.
วนกลับมาตรงนี้เฉยเลย
9. My turn.
ดูเหมือนสกรูจะมีปัญหานะ
Double. 12.
มีปัญหากับ skill ดูซิว่า2หรือ3ช่อง ถ้า 2ก็ไปตรงนี้แหละ
Select the area to set up magnet. My turn. Do you want to play a shield card? Oh no! Acquired area. My turn. You built a landmark. 9. 11. My turn. Double.
เบิร์น 10ต้องใช้การ์ดแล้ว
10.
ล่ะ
Do you want to play a shield card?
A shield card has been played.
Oh no! Acquired area. My turn. You built a landmark. 7.
ดูตัวเองนะ
Select the area to set up magnet.
ถ้าไม่กดกันแล้วก็โดนแน่นอน เจ็บ ด้วย
My turn. Jackpot!
ลมเลย
金星。
ถ้าเล่นไซคีกับมิกไซคีจะเล่นค่อนข้างง่ายนะครับแผนที่นี้
Welcome!
ส่วนใหญ่ถ้า คนไต้หวันที่เล่น มาก่อน คือคนที่ไม่เคยไปเล่นเซิร์ฟไทยหรือว่าไม่เคยไปเล่นเซิร์ฟเกาหลีเนี่ย จะไม่คุ้นเคยกับด่านนี้นะ แต่นี้ผมก็แนะนำพวกเนี่ยไซคีมิกไซคีนั่นแหละดีสุดแล้วครับ พอดี ID นี้ไม่มีมิกไซคีนะ ดวงไม่ค่อยดี มีแต่สกู แต่สกูมันไม่มี skill ย้ายที่ ผมก็เลยแบบ ไม่ค่อย อยากจะเล่นเท่าไหร่นะฮะ คือผมเคยลองเอาสกูเนี่ยไปเล่น เซิร์ฟไทยแล้วไม่ work อย่างแรงในแผนที่เนี่ย นะฮะ ถ้าเล่นต้องเล่นไซคีกับมิกไซคีเนี่ยแหละ
Start! Let's see who goes first.
ถ้าของ ไทยก็เป็นยูนาชุดว่ายน้ำ
You're second.
你也想要飞起来吗？
โอ้นี่ไม่กล้าบินเลยใช่ไหมเนี่ย
Double. 12.
你也想要飞起来吗？
ผมใส่แปลนฟ้ามาด้วยนะครับ ป้องกันไอ้พวกนี้ ทำอะไรไม่ได้ฮะ ก็ดี ถ้าเขาวางตรงนั้นไม่ค่อยเดือดร้อน แต่ถ้าเป็นผมผมจะวางไอ้เมืองแรกของแถว2ครับ เพราะถ้า
My turn.
ไม่ทำอย่างนี้นี่ ลำบากนะ
Double. 8. My turn. 9.
skill ไม่ใช่ออฟออกก่ออ้างนี่ต้องมีนะครับ ไม่มีในงานเข้า
You built a landmark. Double. 8.
ส่วนออฟที่สร้างแลนด์มาร์คแล้ว คุณค่าผ่านทางเพิ่มหลายๆเท่านี่ควรจะมีนะ ดีกว่าพินัยกรรมอ่ะเพราะพินัยกรรมบางทีมัน
You built a landmark. 7.
ช้านะ
My turn. Double. 12.
Select the area to plant a bomb.
นี่เราก็ ดักไว้
My turn. Double, 2.
แล้วก็ซื้อเกาะนะ
My turn.
ผมใส่แฟนฟ้ามา
Double, 10.
ป้องกันพวกนี้ด้วย
My turn.
อะไรของเขาวะ
Double, 12.
มันมาเบิ้ลให้ผมเฉยเลย ไม่ เป็นไรวางใหม่
Select the area to plant a bomb.
ติด
Double, 12.
ตัวนี้ไม่มีกล่องบิน ผมเคยลองเล่นแบบไม่มีกล่องบินเสี่ยงมากเลยนะแผนที่เนี้ย
Double, 12.
เหมือนจะดีแต่มันไม่ดี
5.
มันเหมือนจะดีแต่มันไม่ดีอย่างเดียวก็คือ เวลาเราโดนดูดอะครับ มันหนีไม่ได้ไง แล้วถ้าโดนตัดทางฟ้าก็คือจบเลยเจ๊งเลย ถ้าแลนมาก็ต้องกัน แต่ถ้าเป็นสร้างสามหลังคงก็ไม่รู้จะกันยังไง
My turn. Double, 2. My turn. You built a landmark. Double, 12. Select the area to plant a bomb.
ก็ปล่อยให้เขากดไปเรื่อยนะ
My turn.
ถ้าเขาใช้หมดแล้วมันจะมีปัญหานะครับ
Double, 8. My turn.
เนี่ย ผมรู้ว่าปัญหามันชอบมาเรื่องนี้ประจำ
9.
ดีใส่หนีเกาะล้างเอาไว้
Do you want to play a shield card? Oh no! Acquired area. You built a landmark.
เนี่ยเป็น16นะ
11. My turn. Double, 2.
เตรียมโดนได้เลย
My turn. You built a landmark. 10.
แลนด์มาร์คล้วนๆนะตรงนั้นนะ
You built a landmark.
ตรงนี้ก็อด
3. Fortune card. My turn.
เดี๋ยวลองเบิ้ลดู
Double. 12.
จะทำให้นั่นก็ไม่ยาก แต่ผมไม่ต้องการ
Select the area to plant a bomb.
หลอกเขานะครับ ถ้ากดอะโดนแน่
My turn. 8.
นี่ฮะ หวังผลได้เลยตรงนี้
Select the area to set up magnet.
ยังไงก็ต้องโดนระเบิด
My turn. 8.
เรียบร้อย
Select the area to construct landmark.
กันไม่ได้แล้ว บึ้ม ไม่สามารถจบได้นะ โดนตัดไปหนึ่งเมือง
7.
โอ้ไม่ออก
My turn. 9.
จะไปลงตรงนั้นอีก
Oh no! Do you want to play a shield card? A shield card has been played.
Oh no!
โชคดีที่ไอ้นั่นออก
Double. 10.
บึ้มนะ โดนไป 60% รวยเลยผม
Nice. Double. 12. Fortune card.
ไม่มีเมืองให้นี่
5. My turn. Double. 12. My turn. 11.
เป๊ะนะฮะ ไม่มีอะไรให้กันแล้ว
Select the area to set up magnet.
การไม่ใส่กล่องบินมามันจะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งนะเวลาโดน ขัด
My turn.
กลัวแพงไม่พอ
Select the area to plant a bomb.
ตัดนางฟ้านะ
Jackpot!
หลงไปเลย เล่นแผนที่นี้ใครไม่ที่คิดจะไม่พกกล่องบินผมบอกเลยนะคิดผิด
Greetings!
เพราะมันจะพลิกเกมได้ยากมากเลยนะฮะ ก็วิธีเล่นก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เล่นแบบ
啊，
5M จริงๆเล่น
深呼吸，感受到大自然的力量。
หนักๆแรงๆก็ได้นะฮะ ผมว่ามันก็โออยู่ ครับ เพียงแต่ว่าตะกี้มันไม่แพงเท่าไหร่เพราะว่าผมไม่ได้ หาโอกาสเอาแปลนฟ้าไปเหยียบเมืองนู้นนะ ก็ที่แนะนำก็มี
我的使命是带给人们更多幸福。
ปืนนะครับปืนเครื่องปืนล้างสมองแล้วก็แปลนฟ้านะฮะแล้วก็ แปลนธรรมดา เล่นมิก ไซคีหรือไซคีก็ได้นะครับ ถ้ามิกไซคีเนี่ยมันจะเสียช่องไปช่องหนึ่งเพื่อต้องไปใส่หมวก ส่วนออฟที่ควรมีก็ควรจะเป็นออฟพวกแบบสร้างแลนด์มาร์คแล้วคูณค่าผ่านทางแบบสุ่ม ไม่ต้องไปใส่พินัยกรรมนะครับเพราะว่า บางทีเราต้องเน้นแบบรีบเร็วรีบจบอะพินัยกรรมมันช้าไงผมบอกโดยส่วนตัวเลยพินัยกรรมมันช้า ถ้าเป็นคูณแลนด์มาร์คเลยเนี่ย มันเร็วนะครับบางทีมันได้คูณ8เราทำคู่ได้แป๊บเดียวเป็นคูณ16แล้วตัวเรามันเหยียบเมืองแล้วมันคูณอยู่แล้วนะแล้วก็ป้องกันคนอื่น มาดูดของเราออกก็ต้องใส่แปลนฟ้าไปด้วยนะ ผมก็ใส่แปลนฟ้ามากัน จริงๆจะหาแปลนฟ้าเกตอีกอันหนึ่งเหมือนกัน นะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็รีวิวแผนที่ใหม่คร่าวๆนะครับส่วนกิจกรรมก็เป็นกิจกรรม
先走一步喽。
แจ็คพอตนะฮะ เล่น ขาดอีก2ตาก็จะมี ลูกบาศก์แจ็คพอตนะครับ
啊，
ผมไม่ค่อยอยากสุ่มแจ็คพอตเท่าไหร่มันให้ของห่วย
深呼吸，感受到大自然的力量。
เนี่ยฮะดู อะไรก็ไม่รู้ ทองมันก็ให้บ้างนะแต่ว่ามันให้น้อยนะผมบอก แสงขาว โอเค นะครับโดนไปประมาณ100เพชร ของที่ได้ก็ห่วยแตกนะครับ พูดตามตรงเลยว่าห่วย ก็ดูฮะของที่ให้แต่ละอย่างเนี่ย ใช้ไม่ได้ทั้งนั้น มีแต่ห่วยๆนะครับ กดดูของแป๊บหนึ่งนะ อีเวนต์นี้ก็ไม่ค่อยแจกของเท่าไหร่ ได้ทองมาแค่แสนกว่าๆน้อยมาก นะฮะ เดี๋ยวผมลองรวม จี้ก่อนนะครับ ทองมีไม่เยอะอะอีเวนต์นี้ อ๋อผมก็มีครบหมดแล้วก็เลยรู้สึกเบื่อเบื่อกับเซิร์ฟนี้นะ มันไม่ค่อยแจกของแล้วงกด้วย หลังๆมานี่ งก เป็นเพื่อนเซิร์ฟไทยเลย ของไม่แจกแล้วก็สูบทองสูบเพชรแบบ กระจายนะฮะ รวมไป เดี๋ยวดูว่า มีจี้อะไรน่ารี skill ออกบ้างนะ อันนี้ ออฟดีอยู่แล้วไม่ต้องไปยุ่งกับเขา ตัดนางฟ้า 60% ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะได้ออฟอะไรดีๆบ้างนะเนี่ย อันนี้ก็ป้องกัน 29% ไม่ค่อยได้ใช้เนาะ ฮะ <laughs> สร้างแลนด์มาร์คมีโอกาส 75% สุ่ม เพื่ออะไรเนี่ย คือจริงๆออฟนี้ผมมีใน เครื่อง ตัวหลุมดำแล้วนะ แต่เครื่องยิงหลุมดำยังไม่ได้ทำถ้าออฟนี้มันก็ควรจะอัดใส่ ไอ้จี้ ที่เครื่องยิงหลุมดำอ่ะ ของไทยมันเป็นเครื่องผลิตหลุมดำนะ เรื่องยิงหลุมดำเนี่ย Black Hole Shooter นะครับ เข้าไต้หวันนานแล้วนะ เอาเป็นว่าใครจับแจ็คพอตแล้วได้
深呼吸，
อะไรดีๆก็
感受到大自然的力量。
เมนมาใต้คลิปได้นะ แต่ว่าตะกี้มันแสดงผลอะไรบ้าๆบอๆเดี๋ยวลองจับแจ็คพอตนิดหน่อยนะ เป็นกระใส เอาอีกแล้ว พันเพชร <laughs> มันไม่ให้หรอก อันนี้ไปทำอะไรได้วะ รีออฟกระจาย แต่ขยะ บอกเลยว่าเยอะ GS ขอเพชรได้ไหม ของไม่ค่อยดีเลยช่วงนี้ นะครับ ก็กดไป100 กว่าเพชรนะครับ กดไปแล้วก็จะมีแต้มสะสมด้วยนะ เดี๋ยวดูของก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยอะไรเนี่ย สุ่มจี้ นะ เซิร์ฟนี้หลังๆมาผมก็งงๆกับเขานะ ไม่รู้ทำอะไรแปลกๆนะครับ อีเวนท์ที่แล้วสุ่มแจ็คพอตไปไม่ได้อะไรเลย ได้แต่ของห่วยๆเขาบอกว่าอัพ GS บวกเต็มได้แสงมา ขึ้นประกาศตะกี้นะเดี๋ยวเอา G ก่อน ของอย่างอื่นเดี๋ยวค่อยกดรับทีหลังนะ เซิร์ฟนี้ cover ผมไม่เยอะกดรับได้นะครับโอเค เอา G มาก่อน ได้มาแค่60เพชร ก็สะสมแต้มไปหมุน กดใช้พวกนี้ก็ไม่มีปัญหานะ มันก็ได้แต้มนะครับ
你也想要飞起来吗？
นี่ฮะ ลูกบาศก์แตงโมนะครับ กดใช้เนี่ย เผื่อจะได้เพชร
你也想要飞起来吗？
ลองเปิดเล่นดูไหม50เพชรคุ้มไหมเนี่ย
你也想要飞起来吗？
นะครับก็ ใครมี อะไร กดแจ็คพอตได้อะไรบ้างจะอวดอะไรก็เม้นใต้คลิปแน่นะ โอเคนะครับวันนี้ก็คง พอแค่นี้นะ แต่ว่าได้จีแปลกๆเมื่อกี้ เขาไม่บอกด้วยว่ารวมแล้วได้อะไร
你也想要飞起来吗？
นะครับ หาจี้ แลกทิกเกอร์ เก็บ7อันแลกของนะ เดี๋ยวผมขอลองกดแจ็คพอตเล่นๆดูจะได้อะไรกับเขามั่ง
啊，深呼吸，感受到大自然的力量。
แต่ก็ไม่ได้หวังอะไรนะ จี้ก็โผล่มากวนใจนะ2อันละ มีเพชร คืนมาบ้างอะไร ทองล้านหนึ่งไม่ให้เลยนะ ให้แต่ของห่วยในรอบนี้ เป็นแจ็คพอตทริกเกอร์ ผมว่าระบบท่องเที่ยวเสียแน่เลยก็เลย ยังปิดอยู่จริงๆทริกเกอร์มันต้องได้ จากท่องเที่ยวนะ วันนี้ก็โอเคกดแค่นี้แหละ เดี๋ยวไปเล่น AD ไก่แล้วกดรัวๆดีกว่า ของที่ได้ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ได้ทองมานิด นะโอเคนะครับวันนี้คงพอแค่นี้นะครับ ก็ ขอให้โชคดีสำหรับแผนที่ใหม่สำหรับคนที่เล่นเซิร์ฟไต้หวันนะวันนี้ก็ พอแค่นี้นะครับสวัสดีครับ